ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบมันอยู่ที่ทุกคนที่เขาจะต้องเข้าใจ แล้วก็คุยกันนะครับไม่ทราบจริง
คือการที่จะปรับอะไรอย่างนี้มันต้องมีการพูดคุยกันก่อนใช่ไหมคะ
คือมันก็ไม่จำเป็นนะต้องพูดคุยนะแต่ว่าถ้า ดีที่สุดมันก็พูดคุยกันก็ดีครับ
อืม
ข่าวออกมาเยอะเรื่องเปลี่ยนเลขาอะไรเงี้ยท่านมองว่าไงครับ
ก็มีคนพยายามทำให้เกิดข่าว
แล้วก่อนหน้านี้ที่ท่านเคยพูดเล่นๆว่าถ้าเปลี่ยนท่านจะไปเป็นเลขาเองอะครับ
แล้วถึงเวลาแล้วหรือยัง
ก็มันก็ข้ามเดือนมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่วันพุธนะ
จะ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกรรมการบริหารพรรคหรือว่า
อะไรครับ เรื่องนี้มัน ไม่มีการประชุมกรรมการบริหารหรือประชุมผมไม่ทราบนะ
อืม
คนที่จะตอบได้ก็ ถ้าเราไม่ถามเลขามันก็ต้องถามท่านหัวหน้าพรรค
ที่ท่านบอกว่ามีคนพยายามทำให้เกิดข่าวนี้เนี่ยหมายถึงคนในพรรคด้วยปะคะ
ไม่ทราบผมไม่ทราบจริงไม่ทราบเพราะว่า
อืม
เราอาจจะ ให้ความสนใจกับเรื่องพรรคน้อยไปหรือเปล่า เพราะเราคิดว่าการงานอะไรต่างๆในขณะนี้ถ้าหากว่า เราพยายามทำให้ได้งานออกมานะมันจะเป็นช่วงดี ในช่วงที่มีปัญหาโควิดเนี่ยถ้าเรายังทำงานออกมาได้ ผมมุ่งเน้น ในเรื่องของงานที่ออกมา จะดูได้จากงานของกระทรวงยุติธรรมนะครับมันจะมีอะไรที่มีเพิ่มขึ้นมานะผมอยากจะทำมากที่สุดนะอย่างเช่นเรื่องของ กฎหมาย JSOC คือ กฎหมายที่ให้ประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงและเด็กเนี่ยให้เกิดความปลอดภัย
อืม
นะ จาก กลุ่มอาชญากร7 ประเภท 7 ประเภทเวลาปล่อยพ้นโทษมาอย่างไอซ์หีบเหล็กอย่างสมคิดพุ่มพวงยกตัวอย่างง่ายๆ
อืม
ปล่อยออกมาแล้วมันอันตราย
อืม
ไอ้กฎหมายฉบับนี้ ผมอยากจะทำกฎหมายให้เสร็จโดยเร็วแล้วว่าผมคิดว่าสิ้นเดือนนี้นะผมน่าจะเสนอครม.ได้
อืม
เพราะผมเห็นว่า ใน แต่รัฐบาลเนี่ย กฎหมายช้ามากนะครับใช้เวลาปีกว่า
อืม
อย่างกฎหมายประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยผมเสนอตั้งแต่ผมมาเป็นรัฐมนตรีใหม่ๆวันนี้ยังไม่ได้พิจารณาวาระ 2-3 เลย
อืม
เนี่ยถ้าเรามามัวยุ่งกับเรื่องส่วนตัวมากคือ ยุ่งกับเรื่องของพรรคอะมากไปส่วนตัวมากไปอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่ มันจะเสียงานแล้วเสียภาพรวมนะผมอยากให้นักการเมือง และ พึงสังวรไว้ว่าประชาชนมองเราอยู่ นะมองเราอยู่ อย่าไปคิดว่า วันนี้เราเดินได้สบายนะอยู่กับ อะไรสิ่งที่มันเป็น power แล้วทำให้ท่านสบายสสสบายแต่เวลาเลือกตั้งอ่ะ ผม ไม่อยากใช้คำว่านะผมขอเรียนว่า สิ่งที่ ทำไว้ในวันนี้มันจะสะท้อนในวันเลือกตั้ง แล้วฝ่ายที่เป็นคู่แข่งเราเขาก็จะเอามา โจมตีเรา ไม่ยั้งนะครับไม่ยั้งแค่ภาพเดียวสองภาพมันก็แทบตายแล้วเวลาเลือกตั้ง ถ้ามันออกมาเป็น หลายๆภาพเขาออกมาแสดงดูเหมือนเป็นมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะไปปรับแก้ได้ผมบอกพึงสังวรตัวเองเขาไว้เถอะวันนี้เราอาจจะอยู่สบาย แต่วันเลือกตั้งมันอยู่ยาก
คือตอนนี้
มันกลับมายาก ผมก็เตือนตัวผมเองตลอดว่าผมต้องสร้างงานในขณะที่สส ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็เห็นใจว่ามีงบน้อยบอกผมไม่เป็นไรหรอกผมกระทรวงผมไม่ต้องการใช้งบ นะไม่ต้องการใช้งบราชทัณฑ์คนล้น ไม่ต้องไปสร้างเรือนจำมันใหม่มากมายหรอก ก็ปล่อยออกไปเยอะๆนะ ปล่อยอย่างมีความหมายอ่ะคิดที่นะปล่อยแล้วให้เขาได้ทำงาน ปล่อยแล้วให้เขา มีสุขภาพดีขึ้น มันก็เป็นกฎเกณฑ์ของสังคม